ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คุณจะได้รับการติดต่อนะคะจากทางไกลนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางแล้วดีได้โชคได้ลาภตำแหน่งการเงินค่อนข้างดีนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภคุณมีโอกาสได้รับเงินพิเศษ ได้รับเงินค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นนะคะ จะมีโชคลาภฟลุกๆเข้ามานะคะ ระวังปัญหาสุขภาพของคนรักของคุณนะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับความดันสูงนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็คนในบ้านด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจนะคะ ช่วงนี้ใครรอเงินจะได้เงินนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อน การเดินทางจะได้โชคได้ลาภมีสิ่งดีๆเข้ามา จะมีคนติดต่อมา จะมีคนทักหา มีคนคิดถึงนะคะ ในช่วงนี้ ใครที่รอเงินก้อนอยู่ คุณมีโอกาสได้เงินนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลจากคนรักของคุณนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถเลขที่บ้านและเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีส้มนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 813 นะคะ 813 แล้วก็ 13 ขอให้คุณโชคดีค่ะ